สวัสดีครับท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเตยหอม Channel by อาหารใต้กันอีกเช่นเคยนะครับ ก่อนอื่นก็เหมือนเดิมครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ เวลาผมอัพคลิปใหม่เนี่ยมันจะได้เด้งเตือนที่ท่านผู้ชมนะครับ โอเคครับ วันนี้พอดีผมได้วัตถุดิบตัวนี้มาท่านผู้ชมนี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นไส้อ่อนนะครับท่านผู้ชม เป็นไส้อ่อนหมูครับ อันนี้ผมเอาไป ลวกเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็หรือว่าท่านผู้ชมจะต้มให้เปื่อยก็ได้นะครับ แต่ว่าอันนี้ผมเอาไปลวกเพื่อ อให้ตัวไส้มันตึงนะครับท่านผู้ชม โอเคครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาทำเมนูไส้อ่อนทอดนะครับท่านผู้ชม โอเค เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการทำกันเลยนะครับ โอเคครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเรามาดูวัตถุดิบกันก่อนนะครับ วัตถุดิบก็มีไม่มากนะครับ เมนูนี้ อันนี้ก็จะเป็นไส้อ่อนนะครับ ที่ผมต้มหรือว่า ลวกให้พอตึงนะครับ แล้วก็ตามด้วยแป้งทอดกรอบครับ อันนี้ประมาณสองช้อนโต๊ะพูนๆนะครับท่านผู้ชม แล้วก็ตามด้วยผงปรุงรสครับ แล้วก็ตามด้วยน้ำปลาครับท่านผู้ชม โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทำตัวไส้อ่อนก่อนนะครับท่านผู้ชมครับ ก่อนอื่นเราก็จะ ตัดตัว ตัวผังผืดออกก่อนนะครับท่านผู้ชม ตัดตัวผังผืดออกนะครับ นะครับท่านผู้ชมตัดผังผืดออกให้เหลือแค่นี้นะครับ แล้วก็ตัดเป็นชิ้นพอดีคำนะท่านผู้ชมไม่ต้องใหญ่มากไม่ต้องเล็กมากนะครับ อันนี้ก็ผังผืดเยอะผังผืดน้อยก็แล้วแต่คนชอบนะครับ อาจจะตัดออกเยอะกว่านี้ก็ได้นะครับท่านผู้ชม อันนี้ไส้อ่อนก็ ผมได้มาไม่ค่อยสวยสักเท่าไหร่นะครับท่านผู้ชม ก็อาจจะมีติดขมบ้างแต่ก็ แล้วแต่คนชอบครับ บางคนก็ชอบแบบไม่ขมเลย บางคนก็ อาจจะชอบติดขมก็ได้หมดนะครับ แล้วแต่สไตล์ แล้วแต่คนชอบแล้วแต่คนทานนะครับท่านผู้ชม อันนี้คือตัวผังผืดที่ผมตัดออกนะครับท่านผู้ชม อันนี้ถ้าใครจะถ้าใคร รับประทานก็สามารถ ตัดใส่ลงไปได้ด้วยนะครับท่านผู้ชม โอเค โอเคครับท่านผู้ชมอันนี้ผมคลุกแป้งลงไปแล้วนะครับพอดีเมื่อกี้อ่าต้องขออภัยด้วยพอดีกล้องมันไม่ยอมบันทึกให้นะครับอันนี้ผมก็จะใส่อ่าตัวแป้ง แป้งชุบทอดนะครับเป็นแป้งทอดกรอบนะครับลงไปประมาณสักสองช้อนโต๊ะนะครับท่านผู้ชมแล้วก็มีอ่าตัวน้ำปลาครับหนึ่งช้อนโต๊ะแล้วก็ตามด้วยผงปรุงรสประมาณครึ่งช้อนโต๊ะนะครับท่านผู้ชมอันนี้ผมคลุกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปทอดกันเลยนะครับ โอเคครับก่อนอื่นก็ ใส่น้ำมันเลยนะครับท่านผู้ชมน้ำมันก็ ค่อนข้างที่จะเยอะสักหน่อยนะครับอันนี้กระทะเริ่มลอกแล้วครับท่านผู้ชมถ้ามีสปอนเซอร์ท่านใดนะครับหรือว่าผู้ใหญ่ ใจดีนะครับจะสนับสนุนกระทะให้กับช่องเตยหอม Channel by อาหารใต้ก็ยินดีนะครับก็สามารถติดต่อสามารถ ทักทายเข้ามากันได้เลยนะครับ โอเคเดี๋ยวผมรอกระทะร้อนแป๊บหนึ่งนะครับท่านผู้ชม โอเคกระทะร้อนแล้วครับท่านผู้ชมอันนี้ผมขออนุญาตเบาไฟนิดนึงนะครับอันนี้เราทอดไฟอ่อนก็พอนะครับท่านผู้ชมไม่ต้องไฟแรงมากครับ โอเคเดี๋ยวเราทอดกันเลย อันนี้ก็ใส่ลงไปได้เลยครับ อันนี้เราจะทอดให้เหลืองเลยนะครับท่านผู้ชมทอดให้สุกเหลืองเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวผมใส่ลงไปทีเดียวเลยนะครับท่านผู้ชม โอเค อันนี้อย่าทอดไฟแรงนะครับท่านผู้ชม โอเคครับตอนนี้ตัวไส้ก็เริ่มแดงแล้วนะครับ อันนี้ผมก็จะ คนเลยนะครับท่านผู้ชม อาจจะดูเยอะนะครับแต่ว่าเดี๋ยวพอ ตัวไส้ เขาหดตัวนะครับก็จะเหลือนิดเดียวท่านผู้ชม อันนี้ของผมที่ตัดตัวผังผืดเขาก็จะติดเยอะนะครับท่านผู้ชมเพราะว่า อ่า ส่วนหนึ่งก็คือเป็นการชอบส่วนตัวด้วยพอดี อ่า ผมจะชอบกินตัวตัวผังผืดของไส้ด้วยนะครับ ก็เลยตัดใส่หรือว่าท่านจะท่านผู้ชมจะตัดออกให้เหลือแค่ติดไส้นิดเดียวก็ได้นะครับ มันก็จะเป็นเขาเรียกเป็น texture คนละแบบกันนะครับ ในการทานในการกินนะครับท่านผู้ชม โอเคครับท่านผู้ชมตอนนี้สีสันน่าทานไปแล้วครับนะครับท่านผู้ชมเหมือนที่ผมบอกครับ ตอนนี้มันตัวไส้มันจะยุบยุบตัวลงไปแล้วนะครับ มันก็จะเริ่มที่จะกรอบแล้วครับท่านผู้ชม มีการปะทุนิดหน่อยนะท่านผู้ชม เนื่องจากมันเป็นไส้นะครับ เอ่อเป็นปกติครับ อันนี้ถ้าเกิดมันเป็นแบบนี้เราก็สามารถเบาไฟลงไปได้อีกนะครับนี่ครับ ไฟอ่อนไปได้เลยครับ เมนูนี้ก็เป็นกับแกล้มก็ได้นะครับ หรือว่าจะทานเล่น ก็ได้ หรือว่าจะทานกับข้าวก็ได้ ได้หมดเลยนะครับท่านผู้ชม อันนี้เมนูนี้ก็น้องหนูๆก็สามารถทานได้นะครับ เด็กทานได้ ผู้ใหญ่ทานดีนะท่านผู้ชม แล้วก็เดี๋ยวผมจะทำทานคู่กับตัวซอสนะครับ ซอสมะเขือเทศก็ได้ หรือว่าจะเป็น ซอสพริกก็ได้นะครับท่านผู้ชม โอเคครับท่านผู้ชม อันนี้ตัวไส้ก็สุกแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะตักใส่ ขออนุญาตปิดไฟก่อนก็แล้วกันนะครับ แล้วก็ผมจะตักใส่ จานเลยนะครับ ก็อันนี้ผมจะใช้ตัวกระดาษเช็ดชู่ ซับน้ำมันนะครับ นี่ครับ น่าทานมากเลยนะท่านผู้ชม โอเคครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ให้สะเด็ดน้ำมันสักแป๊บหนึ่งครับท่านผู้ชม โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วครับท่านผู้ชม อันนี้ก็จะเป็นตัวเมนูไส้อ่อนทอดกรอบนะครับ ก็กินคู่กับซอสมะเขือเทศ หรือว่าท่านผู้ชมจะทำเป็นตัวน้ำจิ้มแจ่วก็ได้นะครับ สำหรับ เอฟ ซี ฝั่ง ภาคเหนือภาคอีสานนะครับ โอเคครับ ยังไงก็อย่าลืมนะครับ เป็นกำลังใจให้กันด้วยกับช่องเตยหอม Channel by อาหารใต้นะครับ อันนี้ก็อร่อยครับท่านผู้ชมเมื่อกี้ผมลองแอบชิมไป สามสี่ ชิ้นแล้วครับ โอเคครับ ยังไงก็วันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับท่านผู้ชม ยังไงก็อย่าลืมนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่า อี พี หน้าผมจะเอาเมนูอะไรมาทำให้ท่านผู้ชมดูนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนครับท่านผู้ชม สวัสดีครับ